สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับช่องน้าหลวงตกปลาพากินพาเที่ยวนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปตกปลานะครับผม พอดีวันนี้เราจะมาถ่ายผลงานพ่อ พ่อเขามาดักหนูไว้ครับ ก็เมื่อคืนก็ได้ไป 7 แต้มครับ เช้านี้ผมก็เลยมาถ่ายดูว่าดูพ่อจะได้อีกไหม
ตัวใหญ่
ได้ปะ
เนี่ยติดเนี่ยตัวใหญ่อย่างเงี้ย
ได้แล้วครับนั่นนะนี่แต้มแรกของเช้านี้
โย
นี่นะครับ ตัวไม่โต โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไป
คืนลังเนี้ยติดอย่างเงี้ยติดไปตั้งเดียวสองตัว เนี่ยไม่รู้ว่ามันไม่ได้มันไม่ใช่เยี่ยมก็ติด
ได้แล้วครับ 1 แต้ม เดี๋ยวเราจะถ่ายพ่อไปเรื่อยๆ
บ่ติดเฮ้ย ติดหนู
อ้าวนี่ได้อีกแล้วครับ
ติด
ยกมาเลย นี่ครับ แต้มที่ 2 หนูช่วงนี้ก็ตัวไม่โตครับ แถวนี้ก็หากินค่อนข้างจะยากหน่อย ไม่เหมือนเมื่อหลายๆปีที่แล้ว ตรงนี้หนูแถวบ้านผมหายากครับ
บ่มี ทางนี้บ่ติดทางนี้ไม่ติด
หลังนี้ไม่ติดครับ
นี่ดักที่ล่างให้หมดแถวตรงนี้หน่อย ที่ล่าง ไปกลับไปคัน
หมดเลยอ่ะ
ไปคันนู้น
หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปครับผม นี่ครับนั่นนะฮะวันนี้เราตอนนี้เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งครับ
นี่หนู หลังนี้ติดมั้ย นี่ก็บ่ติดเลยหรอ
พ่อก็กำลังดูอยู่ครับ
หลังนี้ก็ติดไม่ติด ไม่ติดไม่ติด
ตอนนี้ยังไม่ได้แต้มเพิ่มครับ ได้2แต้มน้อยๆ
นี่ก็ไม่ติด เพิ่นได้ไปตัวใหญ่ตัวนู้นคืนนะ ได้แปลงไปตรงนู้นเนาะเรา ไม่รู้อย่างนี้ไปเลยอย่างนี้เลยตรงนี้
เออยามเลย ครับ เดี๋ยวพ่อ ไล่ดู
ไม่ติดเลย ไม่มีติดเลยวะเรา
<laughs>
มันหมดตัวเหรอ
ไม่มีติดเลยครับ ไปดูต่อครับ นี่ครับทุกคน พอได้อีกแต้มหนึ่งแล้วครับโอ้ยไซส์สวย นี่ครับ โอ้ไซส์ดีเลยครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ อยู่ตรงนี้ โอ้ หลังนี้ไม่ลั่น
นู่นนั่นนั่นนั่น
หลังนี้ก็ไม่ลั่น
มันก็เหมาะดีนะมันน่า
หมดยังตรงนี้
ทางเหมาะดีนะ จากฝั่งนี้ลั่นเลยไอ้เห็ดมันมาตัดหญ้ามันเห็นนี่บอกฝั่งนู้นเขาครอบแล้วนู้น นี่ก็บลั่นแล้วนะ โอ้ บลั่นอีกเหรอ
ไม่มีลั่นเลย โอ้ยทางดีนะเนี่ย
ทางดีนะบลั่นนี่เหรอ
โอเคครับได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันจุดต่อไป
หาหนูที่หาหลัง
นี่ครับทุกคนทางหนูโอ้โห อันนี้ลั่นฟาวซะแล้ว ยังไม่ได้แต้มเพิ่มครับได้3แต้ม อันนี้ไม่ลั่น
มาทางก็ดี
อันนี้ก็ไม่ลั่นครับ หมดยังเพาะ
หมดแล้วไอ้ทั้งสองหลัง ของเที่ยวเลยมา
ครับเดี๋ยวไปลุ้นจุดต่อไป นี่ครับเหลือ จุดสุดท้ายครับ โอ้ยลั่นครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ จุดสุดท้ายแล้วครับวันนี้ ได้4แต้มครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันครับผม นี่ครับทุกคนผลงานรวมครับ เมื่อคืนพ่อได้มา7แต้มเมื่อเช้าได้อีก4ครับ เป็น11แต้มครับ นี่ถือว่าหมานเลยครับอยู่ณเวลานี้แถวนี้หายากครับ แต่นี่ก็พ่อก็ยังได้มา เยอะเลยครับผม นี่ครับผลงานสวยๆเลยครับตัวนี้ตัวเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับผม โอเคครับ ครับทุกคนภารกิจของเราเช้านี้ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วครับผม ก็ได้มา11แต้มครับผลงานของพ่อ ก็โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าหลวงตกปลาพากินพาเที่ยวด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ